เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะให้พวกเราเห็นว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะพลังงานที่พุงเรานะคะมันเก็บสะสมไว้ในรูปของไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์แต่เวลาที่มันจะใช้เนี่ยมันต้องไปผ่านตับก่อนนะคะแล้วตับเนี่ยถึงจัดสรรปันส่วนนะคะ ใส่เรือนะคะเรียงลำดับนะแล้วก็ปล่อยคิวออกไปนะคะปล่อยตามคิวนะคะทีนี้ ไปไหนก็คือไปยังกล้ามเนื้อถูกป่ะ วันนี้หัวข้อเราจะคุยกันเรื่องไขมันนะคะไขมันในเลือดของเรากับไขมันที่พุงนะคะ มันต่างกัน ในนี้มีใครสงสัยบ้างไหมว่ามันต่างกันยังไง แล้วไขมันที่พุงของเราเนี่ยนะไขมันที่พุงของเรามันแบ่งยังไง คือถึงแม้ว่าเราจะจับดูแล้วเอ้ยมันก็เป็นชั้นๆนะแต่จริงๆมันก็มีหลายชั้นนะคือมันมีชั้นชิดผิวหนังเลยเขาเรียกsubcutaneous fat แบบชั้นบนเลยเนี่ยนะคะคือชั้นเนี้ยมันก็มันเวลาเราแบบโดนมีดบาดอะไรเงี้ยนะเราก็จะเห็นเป็นแบบไขมันขาวๆนะคะแบบนี้นะคะมันก็จะอยู่ชั้นตื้นแล้วก็มันจะมีหลายชั้นชั้นบนสุดชั้นกลางนะคะชั้นกลางก็อยู่แถวลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะสีเหลืองๆนะคะ อยู่แถวพวกมันจะมีเส้นประสาทมีพวกเส้นเลือดอะไรพวกนี้มันก็จะไปห่อหุ้มร่างกายไว้เป็นโครงไขมันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นโครงร่างกายใช่ไหมแล้วก็มีไขมันชั้นลึกนะคะหน้าที่ของไขมันเขาก็มีหน้าที่ของเขาร่างมันดีร่างกายถึงสร้างขึ้นมานะคะหนึ่งก็คือช่วยเป็น bumper นะช่วยกันกระแทกนะคะ เวลามีอะไรมา ทำอันตรายเรานะคะแล้วถ้าชั้นไขมันหนาเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราแบบปลอดภัยกว่านะคะอันนี้ก็คือข้อดีของเขานะ ก็ช่วยเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิด้วยถึงแม้ว่าผิวหนังจะทำหน้าที่หลักแต่ไขมันก็จะเป็นตัวที่ช่วย control ควบคุมอุณหภูมินะคะเพราะฉะนั้นในคนที่มีไขมันในชั้นใต้ผิวหนังนะหนานะคะก็จะ รักษาอุณหภูมิในร่างกายไม่ให้ร่างกายเสียความร้อนไปได้ดีกว่านะจ๊ะมันก็มีหน้าที่ของมัน แล้วก็ทำอะไรอีกมีหน้าที่ในเรื่องของการเก็บวิตามินนะคะที่ละลายได้ในไขมันพวก A D E K ทั้งหลายนะคะ ก็เป็นแหล่งเก็บวิตามินไว้ในนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันนะเวลาที่เราได้รับพวกสารพิษอะไรต่างๆเข้าไปนะ อย่างเช่นพวกโลหะหนักอะไรพวกนี้นะพวกนี้มันก็จะละลายในไขมันได้นะคะอันนี้มันก็เลยเป็นอันนึงที่ว่าถ้าเกิดว่าคนอ้วนหรือว่าคนที่แบบลดน้ำหนักแต่ว่าเราสะสมสารพิษในร่างกายไว้เยอะนะแล้วถ้าเกิดว่าเรารีดแฟตออกไปนะคะเรารีดแฟตออกไปเยอะคือแบบ burn เยอะทำ IF นะคะแล้วก็แฟตเราหายไปเยอะเนี่ยนะคะ พวก toxin พวกนี้นะคะหรือโลหะหนักที่มันสะสมในพวกชั้น fat บางทีนะมันก็จะหลุดออกมาเยอะมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะนี่เป็นคำตอบได้เลยว่าทำไมช่วงลดน้ำหนักเนี่ยหลายๆคนบางคนถึงแบบอ่อนเพลียปวดหัวหรือมีอาการผิดปกติต่างๆขึ้นมานะคะมันอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่สามารถตอบได้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพวกสารพิษที่สะสมอยู่ในไขมันนะมันถูกละลายออกมาไปกับไขมันด้วยนะ นะคะแล้วก็หน้าที่ของไขมันปกติแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะ วัดมีวิธีการวัดนะแต่ว่าเขาก็ใช้ตัวที่ชื่อว่าคาลิเปอร์ในการวัดนะคะก็จะเป็นตัวหนีบตัวหนีบไขมันว่ากี่เส้นกี่เส้นในแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีเกณฑ์การวัดของเขาอยู่นะ ทีนี้เราก็มาคุยกันถึงในเรื่องของไขมันในเลือดบ้างนะจ๊ะถึงไขมันในเลือดบ้าง ไขมันในเลือดต้องบอกแบบนี้ว่าไขมันในเลือดเนี่ยนะก็คือในเส้นเลือดของเราเวลาที่เราแบบเจาะแล้วดูดเลือดเราออกมาไขมันในเลือดพวกนี้นะคะมันก็จะมีหลายตัวอย่างนี้แล้วกันเนาะมันก็จะมีหลายตัวนะเวลาที่เราเจาะไขมันในเลือดมันก็จะมีสิ่งที่เรากังวลก็คือเวลาที่เราเจาะเลือดนะเราก็จะดูค่าเขาเรียกว่า lipid profile ใช่ไหมคะ lipid profile มีอะไรก็จะมีคอเลสเตอรอลนะ มีไตรกลีเซอไรด์ LDL แล้วก็ HDL นะคะอันนี้ก็คือตัว lipid profile เวลาที่เราเจาะเลือดแล้วเราก็จะดูว่าเอ้ยค่าไขมันในเลือดของเราอ่ะมันโอเคไหมมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเจาะดู4ตัวนี้นะคะซึ่งตัวที่เป็นไขมันพวกนี้นะคะในเลือดของพวกเราเนี่ยนะคะต้องบอกว่ากับที่พุงของเรานะกับที่พุงของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไขมันที่แบบเป็นตัวเดียวกันเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะแต่มันไม่ใช่แบบนึกอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ใช่เพราะว่าไขมันที่พุงเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยนะคะมันเป็นอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นโกดังใช่ไหมโกดังในเรื่องของการเก็บพลังงานแล้วไขมันตัวไหนล่ะที่ให้พลังงาน ไขมันที่ให้พลังงานชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราอ่ะ ในพุงของเราเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะมันก็จะเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมคะแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีพวกคอเลสเตอรอลอะไรผสมปนเปอยู่ในนั้นแล้วนะคะอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะแต่ทีนี้เนี่ย เวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยนะคะเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าเขาต้องการที่จะเอาพลังงานจ่ายไปให้กับอวัยวะต่างๆมันไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆจากพุงจะพุ่งไปที่ขาเลยไม่ได้ <laughs> ถูกว่า ร่างกายมันก็ฉลาดแต่แบบเฮ้ยมันก็แบบไม่ได้แบบอยู่เป็นเอกเทศแบบนั้นนะคะบอกเธอเข้ามาศูนย์รวมแห่งประเทศไทยกันก่อนนะคะก็คือเวลาที่ร่างกายจะสลาย ไขมันนะคะเขาก็จะไปเบิกจากโกดังนะคะเขาก็จะไปเบิกจากโกดังซึ่งเขาก็เบิกมาในรูปของไตรกลีเซอไรด์นี่แหละนะทีนี้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็เอาไปไหนไตรกลีเซอไรด์ตัวนี้นะคะ ก็จะกลับไปที่ตับก่อนนะคะสลายถูกไหมสลายไขมันที่พุงเอาง่ายๆนะคะ สลายไขมันที่พุงแล้วก็เอาไปที่ตับก่อนนะคะแล้วตับเองเนี่ยนะคะก็จะไปจัดเรียงนะคะจัดเรียง เดี๋ยวจัดสัดส่วนให้มันถูกต้องนะตั้งแต่ตับเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์บัญชาการของไขมันในร่างกายเลยนะเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ พวกไขมันจากอาหารก็จะเทเข้าที่ตับก่อนเลยอันดับแรกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เรากินอาหารไขมันจากอาหารมันก็จะถูกนำไปใช้ก่อนเพราะว่ามันง่ายถูกว่ามันพร้อมใช้อยู่แล้วนะคะมันมาในรูปของพวกเขาเรียกไคโลไมครอนนะก็คือมันย่อยมาแล้วนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ พร้อมปรุงถ้าเหมือนเนื้อก็แบบว่าแล่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะพร้อมปรุงแล้วเพราะฉะนั้นแล้วไขมันในอาหารเนี่ยมันก็จะถูกเอาไปใช้ก่อนนะเวลาที่เรากินเพราะมันไปใช้ง่ายถูกปะ ตับเนี่ยก็จะทำหน้าที่แบ่งสรรปันส่วนนะคะแบ่งสรรปันส่วนว่า เธอจะออกไปให้พลังงานกับกล้ามเนื้อได้นะเดี๋ยวเธอมาเรียงแถวใหม่เลยนะจ๊ะ มีอะไรบ้างมีคอเลสเตอรอลมาใช่ไหมไตรกลีเซอไรด์ก็มาอันนี้คือจากอาหารกันนะทีนี้ก็แจกเรือนะคะเพราะว่าไขมันไม่สามารถว่ายน้ำไปที่กล้ามเนื้อได้เองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้นั่งเรือไปนะคะตับเขาก็จะจัดสรรเรือในรูปแบบที่ชื่อว่าตั้งแต่ VLDL IDL LDL อะไรชื่อมันจะเปลี่ยนไปตามกระบวนการปฏิกิริยานะแต่ให้เรารู้ไว้ว่าพวก พลังงานจากไขมันเนี่ยนะคะมันจะไปได้มันต้องมีตัวพาไปนะคะตัวพาไปเนี่ยมันก็คือตัวนี้ LDL นะจำง่ายๆแบบนี้นะคะอันนี้ในเลือดนะโอเคไหมอันนี้เลือดนี่เลือดนี่เลือดตัว LDL ก็จะเป็นตัวพาไปนะพาอะไรไปก็พาคอเลสเตอรอลนี่ไงพาคอเลสเตอรอลพาไตรกลีเซอไรด์ไปแต่ถ้าเกิดว่าในอาหารมีไม่พอ เจ้าของร่าง fast พอดีจ้ะก็ไปสลายไขมันที่พุงใช่ป่ะไขมันที่พุงก็สลายนะคะก็เอาพวกอะไรเซลล์ไขมันเนี่ยนะคะมันก็แตกออกแล้วก็กลับมาที่ตับนะคะแต่ประเด็นก็คือแน่นอนว่ามันก็จะมีทั้งไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลมาพร้อมๆกันเนี่ยแหละนะคะมาพร้อมๆกันเพราะเวลามันเก็บมันก็เก็บในรูปแบบส่วนใหญ่ในรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์นะแต่มันก็จะต้องมีคอเลสเตอรอลแปะอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะมันเป็นองค์ประกอบของเซลล์ไขมันนะจ๊ะทีนี้เนี่ยเวลามันแตกตัวออกมาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกันทั้ง ไตรกลีเซอไรด์ก็จะเข้ามาที่ตับนะแล้วตัวตับเองมันก็ผลิตคอเลสเตอรอลได้ด้วยตัวมันเองวันละประมาณ 2-3,000 2-3,000 มิลลิกรัมต่อวัน แม่เจ้าเยอะมากนะคะตับเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันก็จะมีอันนี้ตับก็จะผลิตเองนะผลิตคอเลสเตอรอลได้เองอยู่แล้วนะคะแล้ว ทำไมมันต้องมีคอเลสเตอรอลขี่เรือไปพร้อมกับไตรกลีเซอไรด์เพราะว่าก็มันว่ายน้ำไปเองไม่ได้อะจ้ะนะคะมันก็ต้องมีตัว LDL เป็นตัวพานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะให้พวกเราเห็นว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะพลังงานที่พุงเรานะคะมันเก็บสะสมไว้ในรูปของไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์แต่เวลาที่มันจะใช้เนี่ยมันต้องไปผ่านตับก่อนนะคะแล้วตับเนี่ยถึงจัดสรรปันส่วนนะคะ ใส่เรือนะคะเรียงลำดับนะแล้วก็ปล่อยคิวออกไปนะคะปล่อยตามคิวนะคะทีนี้ ไปไหนก็คือไปยังกล้ามเนื้อถูกป่ะทีนี้กล้ามเนื้อก็เอาไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะคะเป็นพลังงานใช่ป่ะเอาไปใช้นะคะก็เอาไปใช้ส่วนคอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะก็ต้องไปดูว่ามันมีเซลล์ไหนป่ะในร่างกายที่ต้องการ หน่วยซ่อมบำรุงนะคะซึ่งหน่วยซ่อมบำรุงก็คือคอเลสเตอรอลคือเป็นตัว fix เป็นตัวปะแผลนะคะเป็นตัวปะแผลเหมือนปาเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติผนังเซลล์หลอดเลือดเกิดการอักเสบเป็นต้นนะคะคอเลสเตอรอลเนี่ยระหว่างทางที่มันไปมันก็จะแบบว่าเอาเป่านกหวีดปี๊ดเรือหยุดนะคะแล้วก็ลงคอเลสเตอรอลก็โดนถีบลงไปไปแปะนะให้เห็นภาพประมาณนี้นะคะเนี่ยก็คือ เวลาที่ไขมันในเลือดมันวนไปตามกระแสเลือดของเรามันก็จะไปทำงานประมาณนี้นะให้พวกเราเห็นภาพคือเรือลำเดียวกันเนี่ย ไตรกลีเซอไรด์ก็ไปจ่ายพลังงานให้กับพวกกล้ามเนื้อหรือว่าเซลล์ต่างๆที่ต้องการพลังงานแต่คอเลสเตอรอลที่อยู่บนเรือลำเดียวกันมันก็จะทำหน้าที่ส่องดูว่าที่ไหนต้องการปัตเตอร์เธออักเสบใช่ไหมอ๋อเจ้าของร่างกินน้ำตาลเยอะแผลเยอะนะมันก็กระโดดไปแปะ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 เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะในร่างกายของเรานะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะ พุงเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะดีดตัวเองเข้าหลอดเลือดได้ทุกอย่างมันต้องมีกระบวนการแบบ process ของมันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือตับจะทำหน้าที่นะคะบริหารจัดการโอเคไหมเพราะฉะนั้นสำคัญนะคะสำคัญก็คือว่าเราก็ต้องดูแลตับของเราให้ดีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครนะที่กินแอลกอฮอล์นะคะหรือกินน้ำตาลของหวานพวกฟรุกโตสเยอะๆนะคะพวกนี้ก็ทำให้เกิดถ้าน้ำตาลก็ไขมันเกาะตับใช่ไหม ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เองเนี่ยนอกจากเป็นไขมันเกาะตับที่เกิดจากแอลกอฮอล์แล้วตัวมันเองก็จะยิ่งทำให้เกิดพิษที่จะทำให้เกิดตับแข็งเร็วขึ้นถ้าตับมีปัญหาเนี่ยนะคะระบบไขมันในเลือดก็จะมีปัญหาตามไปด้วยแน่นอนมันเป็นซีรีส์นะคะเป็นซีรีส์ที่จะตามมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่าถ้าตับมีปัญหาหลังจากนี้อะไรบ้างที่จะเกิดปัญหาตามมาบ้างเข้าใจไหมวันนี้ก็จะให้แบบพวกเราทุกคนได้เห็นนะคะว่าไขมันในเลือดกับไขมันที่พุงอ่ะเอาจริงๆวัตถุดิบมันก็คืออันเดียวกันแต่ มันไม่ได้มีความแบบสัมพันธ์กันเร็วขนาดที่แบบว่าจะกระโดดจากพุงพุ่งเข้าหลอดเลือดไม่ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เลยสรุปให้ได้เลยนะว่า ถ้าไขมันในเลือดสูงนะคะ การที่เราจะเขาเรียกว่าไปดูดไขมันออกนะมีใครมีความคิดแบบนี้ไหมถ้าไขมันในเลือดสูง ไปดูดไขมันที่พุงออก เพื่อหวังว่าเอ้ยมันก็ลดไขมันเปล่าคะหมออะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยมันคนละที่กันจ้ะไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะโอเคปะ คือการดูดไขมันที่พุงออกเนี่ยมันเป็นแค่การเอาพวก พลังงานสะสมออกไปนะคะแต่ว่าไขมันในเลือดที่มันสูงเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากนะคะ หลักๆก็คือเราจะต้องดูการทำงานของตับด้วยนะว่าตับทำงานดีไหมนะคะ แล้วก็ มีอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า แล้วก็ดูด้วยว่าไอ้ที่สูงสูงจริงไหม แล้วสูงแบบไหน คอเลสเตอรอลสูง แต่ถ้า HDL สูงด้วยแบบโอ้ยก็สบายใจนะคะ หรือไตรกลีเซอไรด์นะคะ ไม่ได้สูงตามนะไตรกลีเซอไรด์น้อย โอ้อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะความเสี่ยงต่อโรคหัวใจก็จะต่ำไปด้วยอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น จากความรู้วันนี้พวกเราก็จะได้เห็นแล้วนะว่ามันก็เปลี่ยนไปใช้กันได้นะคะว่าจากไขมันที่พุงเนี่ยมันก็มาเปลี่ยนที่ตับเพื่อที่จะไปจ่ายพลังงานโดยผ่านกระแสเลือดของเรานะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจาะเลือดวัดไขมันในเลือดเนี่ยนะคะ ไขมันในเลือดมันก็จะเปลี่ยนไปได้ในแต่ละวันเนาะแต่การที่ไปดูดไขมันที่พุงออกไม่ได้มีผลต่อไขมันในเลือด ในขณะเดียวกันในทางกลับกัน การที่เรากินยาลดไขมันในเลือด ก็ไม่ได้มีผลลดพุงเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่อยากจะให้พวกเราได้รู้ก็คือว่าไขมันที่พุงกับไขมันในเลือดนะคะ ถึงแม้ว่าโครงสร้างเคมีมันจะเป็นไขมันอันเดียวกัน แต่ในเรื่องของการนำมาใช้แล้วก็วิธีการวิเคราะห์แล้วการจัดการมันคนละโลกกันนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนต้องขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะจนถึงโอ้3 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันทุกวันจันทร์อังคารวันศุกร์นะ ตอน2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากแล้วก็ขอให้มีสุขภาพดีกันทุกคนนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ